การเดินทางของนักถ่ายรูปอย่างผมกำลังเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งครับ และครั้งนี้เนี่ยผมขอออกนอกเส้นทางเดิมๆไปหาสถานที่ใหม่ๆที่มีความสวยงามรอผมอยู่ แน่นอนว่าจุดหมายปลายทางที่ผมกำลังจะไปนั้น จะต้องเป็นที่ที่ผมไม่เคยสัมผัสมาก่อน และหลายๆคนคงต้องนึกไม่ถึงแน่นอน ซึ่งที่นั่นจะมีความสวยงามอะไร ให้ผมได้ลั่นชัตเตอร์ เก็บภาพความประทับใจกลับมาได้บ้าง บอกตามตรงนะครับ ว่าผมตอบไม่ได้ จนกว่าผมจะเดินทางไปถึงครับ
หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว
อรุณสวัสดิ์เช้าวันแรกของวันลาพักร้อนช่วงเวลาที่ป่านจะได้หันหลังให้กับจอคอมพิวเตอร์ออกมาหาสถานที่พักกาย
หากเธอเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็น โอบกอดเธอไม่ให้เธอหนาวและเดียวดาย
พักใจ ชาร์จแบตให้กับตัวเองบ้าง
หากเธอเป็นรถยนต์เธอถนนก็คือฉัน
ป่านเป็นคนชอบเดินทางค่ะ หากได้โอกาสเมื่อไหร่เนี่ยจะต้องแพ็คกระเป๋าออกจากบ้านเพื่อมาค้นหาความสวยงามที่ซ่อนอยู่ในทุกๆที่บนโลกใบนี้
หากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวทุกใจยังอยู่ใกล้ๆเธอ
และครั้งนี้ป่านจะทำให้สถานที่ที่เคยเป็นเพียงแค่ทางผ่านกลายเป็นจุดหมายปลายทางของป่านค่ะ
เพราะเธอ
แต่ที่นั่นจะมีอะไรให้น่าค้นหาบ้าง
คือของขวัญที่สวรรค์
ได้เวลาที่ป่านจะออกเดินทางไปหาคำตอบแล้วค่ะ
ให้มา แต่ดับปับฉันจะเก็บรักษาเธอไว้ ให้นานจะไม่ใครทำร้ายเธอ ถ้าฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอจนหมดใจที่ฉันมี Baby I love you ba-da-ba-ba. Baby I love you.
ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ จากกรุงเทพเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง ไม่ไกลอย่างที่คิดเลย และที่นี่ครับคือที่แรกของผมที่สระแก้วครับ ที่พักที่ก้าวเข้ามาแวบแรกก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น บรรยากาศที่เป็นกันเองแบบนี้แหมมันใช่จริงๆเลยครับสำหรับช่างภาพหนุ่มโสดอย่างผม
สวัสดีครับผม
ถึงจะเดินทางคนเดียว แต่ที่นี่ไม่ทำให้ผมรู้สึกเหงาสักนิดเลย อันนี้ลูก โอ้ให้ตายเถอะให้ตายสิพับผ้า
อย่างที่บอกแหละค่ะว่าปั่นเป็นคนชอบเดินทางปั่นเลยรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยการเดินทางแบบไม่วางแผนเนี่ยก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะเช่นเดียวกับครั้งนี้เนี่ยแหละค่ะป่านเนี่ยไม่ได้จองที่พักเอาไว้ล่วงหน้าลองทำอะไรแบบไม่มีกฎเกณฑ์ดูบ้างมันก็ตื่นเต้นดีนะคะธนาสิริโฮเทลแอนด์รีสอร์ทเออนี่ก็น่าอยู่นะ อันนี้ที่ไหนเนี่ยสวยอ่ะลาวิลล่าบูติคโฮเทลอ่ะ เออหรือว่าอืมแอดบอร์เดอร์อรัญญประเทศห้องก็น่านอนนะจะว่าไปแล้ว ฮอปอินสระแก้วเออนี่ดูทันสมัยอ่ะ ฮ่าฮ่าเลือกไม่ถูก ที่นี่ล่ะตูนาโซบูติคเออก็น่าสนใจเนาะ เอ๊ะหรือว่าจะนอนที่โรงแรมอินโดจีนดีเอาไงดีนะอืม บ้านเหนือโฮมสเตย์ก็ดีอะน่ารักอ่ะ หรือว่าจะพักแบบกินบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำพระปรงดีนะ อืม นี่แหละค่ะความประทับใจแรกของป่านที่สระแก้วมีที่พักสวยๆให้เลือกเยอะจนคาดไม่ถึงน่าปวดหัวเลยล่ะค่ะและการตัดสินใจของป่านก็มาจบลงที่นี่ค่ะ
คุณปานนะคะกุญแจเบอร์แปดค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลขวัญเออจะบอกว่าถึงแล้วใช่เฮ้ยมันน่ารักมากเลยอะโรงแรมอะคือแบบว่าเราไม่คิดว่ามันจะน่ารักขนาดเนี้ยเพราะว่ามันเป็นแบบเอาคอนเทนเนอร์มาทำแล้วเหมือนแบบแต่ละหลังอะมันก็เป็นแบบคนละสีอะไรอย่างเงี้ยเออเก๋คือเราไม่เคยมาพักอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากดูอะเซได้เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราอัพอินสตาแกรมแล้วอย่าลืมไปกดไลค์นะเดี๋ยวเดี๋ยวอัพอวดจ้า รอดูแล้วกันโอเคบ๊ายบาย
ประติมากรรมดินฝีมือธรรมชาติอันน่าทึ่งที่ละลุแห่งนี้ดึงดูดใจให้ผมเดินทางมาถึงที่นี่ในยามเช้าเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเป็นช่วงเวลาที่สามารถถ่ายภาพออกมาได้สวยช่วงเวลาหนึ่งเลยของที่นี่แดดยามเช้าอุ่นๆเมื่อสาดกระทบกับดินรูปร่างประหลาดทำให้เห็นเป็นประติมากรรมสีทองที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติที่แม้แต่มนุษย์เองก็ยังไม่สามารถสร้างสรรค์ประติมากรรมชิ้นไหนให้สวยงามแปลกตาได้เท่าที่นี่เลยสุดยอดจริงๆครับ
ละลุนี่เราพูดถึงบอกว่าเป็นภาษาก่อนเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนเราจะเรียกแพร่แมงผีคือมันจะไม่แบบมันจะซ้ำทางจังหวัดแพร่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ทีนี้คำว่าละลุนี่เราเอาภาษาท้องถิ่น
เพราะคือภาษาท้องถิ่นของของที่พี่อยู่ตรงเนี้ย
แล้วมันเป็นภาษาเขมรไงครับเป็นภาษาเขมรเขาเออเมื่อก่อนเขาเรียกดารู
<coughs> เขมรเลยฮะแปลว่า ละรู้
คำว่าดารูทีนี้อย่างคนไทยอีสานมาอยู่เยอะๆก็ก็เพี้ยนมาเป็นดารุ
ครับ อ่ะละลุละลุ
แปลว่าทะลุ
ทะลุเหรอ
อ่าคำหมายของมันคือทะลุ
ทะลุ
ทะลุนี่มันเกิดจากการยุบตัว
ยุบตัว
ครับเกิดจากยุบตัวหรือเกิดจากการพังทลายของดินคือลักษณะการเกิดนะ
ครับ
คือฝนตกปุ๊บมันจะมี ลมมีฝนใช่ไหมครับมันจะโดนกัดเซาะจาก
ครับ อ๋อลมฝนลมฝน
น้ำฝน ใช่นี่แหละคือการลักษณะการเปลี่ยนแปลงคือช่วงหน้าฝนนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงช่วงฝนตกปุ๊บตรงไหนมันอ่อนหรือกลุ่มตะกอนดินมันอยู่มากๆอย่างเงี้ยที่มองเห็นใช่ไหมกลุ่มตะกอนดินก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนคือไหลลงข้างล่างคือเกิดการย่อยสลายของตะกอนดิน
ครับ อืม อืมแล้วอันนี้มันมีมากี่ปีแล้วครับสำหรับมนุษย์
อ่า ตัวนี้อย่างธรณีที่มาสำรวจนะเกิดมาสองหมื่นกว่าปีแล้วนะ
สองหมื่นกว่าปี
อ่าผมมาอยู่หนึ่งสี่นะไม่ได้แตกต่างจากตรงนี้เลยก่อนจะมีมนุษย์อีกอ่ามันเกิดมาก่อนแล้วเกิดมาก่อนแล้วก่อนมา
ใช่ฮะเออใช่ ใช่ครับ คือมนุษย์เราเกิดมาก่อน
ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นทะเลนี่เมื่อก่อนเขาบอกว่าเป็น
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นทะเลครับ
ใช่เขาบอกตรงนี้คือภูมิประเทศบ้านเราจะเป็นภูเขาล้อมรอบมันคือมัน จะเอาพวกขยะใบไม้ต่างๆมาทับถมขึ้นเห็นไหมทีนี้เกิดการย่อยสลายเขาเรียกอะไรคือตะกอนดินเห็นไหม
ครับ
นี่แหละตะกอนดินคือเกิดการย่อยสลาย
อืม อ๋อ ครับ
หรือเกิดการเน่าเปื่อยหรือเกิดการย่อยสลายนั่นแหละ
ก็เกิดผ่านลมผ่านฝนเรื่อยๆกลายเป็นตรงนี้
ครับผมคือเกิดจากตรงนี้
ใช่ไหมครับ เดี๋ยวมีตรงอื่นไหมครับพี่อาคม
มีครับมีมีเยอะแยะเลย
ไปไงไปไงไปไง
เราจะตรงนี้ก็ได้หรือจะไปข้างหน้าก็ได้อ่าไปตรงนี้เนาะนะเชิญเลย
ไปนี้แหละไปนี้แหละ ครับ
All my bags are packed, I'm ready to go. I'm standing here outside the doors. I hate to let
คุณเคยรู้สึกอยากหยุดเวลาไหมคะ ตอนนี้เนี่ยปันกำลังรู้สึกแบบนั้นเลยล่ะค่ะ อากาศดีๆ วิวสวยๆ ของอ่างเก็บน้ำพระปรงทำให้ปันอยากชิลอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆ แบบไม่รู้วันรู้คืนเลย นี่ละมั้งคะ ที่เขาว่ากันว่ามนุษย์กับธรรมชาติ แยกขาดจากกันไม่ได้ การได้ใกล้ชิดธรรมชาติโดยปราศจากสิ่งปรุงแต่งเนี่ย มันให้ความรู้สึกอิ่มเอมแบบนี้นี่เอง
'Cause I'm leaving on a jet plane. I don't know when I'll be back again. Oh, babe, I hate to go. There's so many times I've let you down, so many times I played around. I tell you now that they don't mean a thing. Every place I go, I will think of you. Every song I sing, I will sing for you. When I come back, I wear your wedding ring. So kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Hold me like you'll never let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane. I don't know when I'll be back again. Oh, babe, I hate to go. Now the time has come to leave you. One more time, let me kiss you. Hold your eyes and I'll be on my way.
สระแก้ว ดินแดนที่เต็มไปด้วยร่องรอยอารยธรรมโบราณ กับตำนานกว่าหลายพันปี ปราสาทที่ก่อด้วยหินทราย และศิลาแลงตามลักษณะศิลปะแบบเขมรนี้ นอกจากจะสะกดสายตาทุกคู่ที่มาเยือนแล้ว ปัญญรู้สึกถึงความมีมนต์ขลังอย่างน่าประหลาดของที่นี่ บอกได้คำเดียวว่าดีใจที่ได้มาเห็นกับตาตัวเองค่ะ
อ่ามือนี้จับฮะจับไว้จับคว่ำๆอย่างนี้นะอ่า
อ่า
ถ้าต้องการยื่นออกไปหน่อย
ครับ
ต้องการจะเบรกกดไว้ตรงนี้ มือซ้าย จับเชือกตรงนี้ไว้อย่าให้อย่าเอาหน้าเข้ามาใกล้ดีนะฮะ
แล้วผมอย่างนี้
อ่าแล้วหงายหงายท้องเข้าไป
ไป
องค์พระพุทธรูปสีขาวบริสุทธิ์นับร้อยองค์ที่ใครเห็นเป็นต้องตะลึงนี้ ตั้งอยู่ริมถนนใหญ่เลยล่ะค่ะ ความงดงามที่อยู่ตรงหน้า ป่านก็ไม่รู้ว่าจะเขียนคำบรรยายเพื่อถ่ายทอดความรู้สึกนี้ด้วยประโยคไหนดี เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยกำลังคิดถึงช่างภาพมืออาชีพนะคะ ถ้าเขาได้มาเห็นที่นี่เนี่ยรับรองว่ารูปถ่ายของเขาต้องสวยมากๆแน่ๆ
สิ้นสุดทริปถ่ายรูปในวันนี้แล้วครับ มาถึงตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าคิดไม่ผิดจริงๆเลยที่เลือกเดินทางมาที่สระแก้ว รูปถ่ายนับร้อยที่ผมกดชัตเตอร์มาได้ในวันนี้ต่างมีความสวยงามที่ไม่ซ้ำกันเลยสักรูป มาที่นี่ที่เดียวได้เก็บภาพทั้งโบราณสถานที่บอกเล่าเรื่องราวของอารยธรรมหลายพันปี ยังไม่พอแค่นั้นครับ ผมยังเก็บภาพแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดสระแก้วมาได้อีกมากมาย